สบายดีปะลุง พ้อๆ กับช่องปะลุง ปะลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง หนาวแฮงพี่น้อง
แม่น
ไปทางใดบ่ได้ พากันผิงทั้งไฟแล้วก็ผิงทั้งแดด
ผิงไฟผิงแดดนำ
เนาะ
แม่น วานนี้ฝนตกมาบ่ได้
ฝนตก ลมแฮง ฝนตกมื้อวาน
แม่น
มื้อนี้ไคแต่ว่ามันแดด แต่ว่าลมมันยังแฮงคือเก่า
แม่น
ยอมรับว่า บ้านเฮามีแต่หนาวเนาะ บ้านเฮาปีนี้เนาะ
แม่น
บ่ค่อยมีฮ้อนมีหยังเลย หมดปีเอาซื่อ
ๆ ของให้ฮ้อน เพราะว่าหนาวมาอีกแล้ว อ้าว
ฮ้อนบ่เกิน 2 มื้อ แล้วก็หนาวพี่น้อง ฮ้อนบ่เกิน 2 มื้อแล้วก็หนาว
หนาวเย็นยังบ่พอ ฝนมาตกมาตื่มติ
แม่น
ไปไสก็บ่ได้ หากินหาอยากก็บ่ได้
วานนี้ 12 13 องศาเนาะ
แม่น
ความหนาวลดลงบาดเดียวเลยหัว
โอ้ย
หัวฟ้านี่ตื่นมาสั่นแดดๆ แข่งคนหมดคืน
เป็ดไก่น้อยตายฉะนั้น
แม่น มันหนาวแฮง
แม่น มันจังหนาว มันจังฝน
แม่นนี่แหละนี่เนาะ
แม่น
ขนาดเบิ่งขนไก่เด้อยังหูหลอบ
เออ ยัง
หลอบไปเบิดน่ะ
ถ้าแม่นคนก็คิ้วแตกนะ
แม่น
ความหนาวนะ อ้าว ลูกสาวเลยจ้ะ เป็นผู้ฟ้าบ่
นี่มาแล้ว เอาขนาดนี้
กันบ่ กันแล้วผู้มี
ไผก็บ่อยากออกแต่บ่อนนอนนะ คันยามหนาวนะ หรือว่าออกก็อยู่กองไฟ
แม่นน่ะ ที่แท้มันน่าสิยามฮ้อนแหละคุมื้อนี้เนาะ
แม่น เดือน 3 เดือน 4
สวัสดีพี่น้อง
เดือน 3 เดือน 4 ก็ยังหนาวเกิน
เดือน 3 ทรวิตนะไร
แต่ว่าลางเทื่อก็เดือน 4 พุ้นเด้ สังเกตแต่เฮายังน้อยนะ ไปบุญเดือนหินนะ
เดือน 4 ก็หนาวเนาะ
เออ ไปบุญเดือนหินแต่กี้เด้
บุญเดือนหินนะ
เออ จังสิฮ้อนอีหลีนะ ตาเคยแต่กี้ โอ้ ไปบุญเดือนหิน พากันดังไฟผิง หนาว
หนาวกะโด
แต่บ้านเฮามันหนาวหึงอีหลี
แต่มันบ่หนาวปานนี้ อันนี้ยังว่าหนาวอีหลีหรอ
โอ้ ว่าปี
มาหนาวบาดเดียว
แม่น
แต่ว่าปีแล้วนี่ก็หนาวเด้อ พากันนอนตากแดด ความหนาว แต่บ้านเฮานี่ โอ้ ตั้งแต่แล้ว
สองมื้อนี่บ่มีแดดเลย มีแต่ฝน
มันก็บูดเนาะ
แม่น
ฮะ
ของขึ้นมาแล้วก็สิหายหัวแล้วไก่ จับไก่บ่ขึ้น
อ๋อ เมื่อกี้ถ่ายบ่ทันปลุงเอ้ย ไก่มันกินข้าวเนาะ ยัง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 อยู่ บ่กี่ลายหนึ่งปลุงเอ้ย
ไก่ทั้งเป็ดทั้งหมา ยังบ่ได้เลี้ยงแต่หมู
ท้องเลี้ยงหมูเด้อ
แล้วทีนี้เขาเจ้ายังเลี้ยงลุง ในทางนั่นน่ะ
อะไรบ่ออก แม่นจะเฮ็ดได้
มันยังแม่น
ยังแม่นไม่เห็นเจ้า มันยังบ่ออก
มันว่าไผเขามาอยู่หั้นเนาะ
เสียงหยัง เสียงตึกตึกตึก บ้า สบายดีพี่น้อง จะมากับไผ มากับอีเผือก
เดี๋ยวยังว่าจะต้องบอก แม่นบ่แม่น เออ เผือกแม่นเจ้า แม่ติ้งไหมจ๊ะ
หัวเห็นไปจะมากับดังกับมาเนี่ย
นั่น แม่หมอบ่เคยฮู้ แม่หมอคือฮอดเฮา เฮาก็เลยมา ทางลายสุดกระเตกมุนเอาอยู่
เจ้าก็สองโตบ่ปะ เสื้อ
สามเลย
โบราณนี่สอง สามเนาะ สามทั้ง
ข้างในก็มี
สามแขนสั้นล่ะน่ะ อ๋อ
มีอีกตัวหนึ่ง
ปานนั้นเพิ่นยังเย็นเจี๊ยบๆ เนาะ
เข้าใจไปคนละทางแล้ว เอาใส่เสื้อเจ้าจะโต้แม่น
สอง สาม
สามคือกัน
<laughs> ไผก็บ่หลุดสามนะเบิ่งนี่ ไผก็บ่หลุดสามดอกลุงเอ้ย
โอ้ย จักปัดหรือบ่ปัด บ่อนผ้านั่งก็ได้
ปัดแล้ว
พักแน่ เขาเอามาเลยขึ้นเขาเอามาเผากองไฟ
ถ้าอยู่ได้มันคืออุ่นเนาะ ถ้าอยากเอาก็บ่ไฟผัดเย็น
พิงแดดไปนำ พิงไฟไปนำ อุ่นลุงเอ้ย
ทางยังเปื้อนได้เลย ทางมาเลยมาเลย
เออ เปหม่องฮันนีมูนของลุงเคยหลาปลุงเอ้ย เป จักอันเบิ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปด แปดทั้งโต ไม้ไผ่ปลุงเอ้ย แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดครบดอก คันไปเฮ็ดหลายนี่ โอ้ย ลุงมีซื้อมาให้ตะกี้ปลุงเอ้ย ลุงมีก็เฮ็ด ปาดหม่องฮันนีมูน บัดยามเวียกยามมันยังบ่ได้มีเด้ บ่ได้พ้อกันเด้นี่ปลุงเอ้ย นั่งเต็มอยู่ หม่องฮันนีมูนลุงเคยลาปลุงเอ้ย เห็นลุงเคยลา โอ้ย หม่องฮันนีมูนแหละ เพราะว่า โอ้ ตะ กกม่วงก็ได้ ใบกำลังป่งใหม่ เขียวๆ งามๆ ปลุงเอ้ย แต่ใบแก่ก็ยัง ໂຕນັ້ນຊິເປັນຄອກຟາງປ້າລຸງເອີຍ ທີ່ບ່າວລຸງເອົາເຂົ້າກັບບ່າວຕ້າ ຫຼືວ່າກັບຫຼາຍໆຄົນ ຫຼາຍໆຄົນນັ້ນແຫຼະປ້າລຸງເອີຍ ຫຼາຍໆຄົນທີ່ມາຊ່ອຍກັນເນາະ ຕອນນັ້ນເນາະ. ແຕ່ຊ່ວງຫຼັງໆ ບ່າວລຸງເອົາເຂົ້າກັບບ່າວຕ້າສອງຄົນ ແລ້ວກະຫຼາຍໆຄົນເລີຍ. ເບິ່ງບັນຍາກາດບ້ານສີຂຽວປ້າລຸງເອີຍ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ທີ່ ເຫັນລຸງເຄີຍຫຼ້າ ປ້າເຄີຍຫຼ້າກໍຢູ່ທີ່ບ້ານຫຼັງສີຂຽວຄືເກົ່າປ້າລຸງເອີຍ. ຕອນນີ້ເຮົາກະ ເພາະວ່າບັນຍາກາດໜາວ ໂອ້ຍ ປ້າລຸງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ອອກແຕ່ບ້ານ 2 ວັນປ້າລຸງເອີຍ ເພາະວ່າວານນີ້ໜາວແຮງ ບໍ່ມີແດດເລີຍ ໜາວຈັດ ຝົນກະຕົກ ນ້ຳຕົກນີ້ ຕົກໄດ້ກະເດາະ ຕົກດີ ແຕ່ວ່າກະໄຄແດ່ປ້າລຸງເອີຍ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ຫົດໝາກເຂືອໝາກພິກເດ້ປ້າລຸງເອີຍ. ຄັນຝົນບໍ່ຕົກແລ້ວບໍ່ໄດ້ຫົດໝາກເຂືອໝາກພິກ. ໂອ້ ສວນດອກໄມ້ລຸງບອຍຍັງງາມຄືເກົ່າປ້າລຸງເອີຍ. ມາເບິ່ງມາຊົມກັນອີກເນາະ. ກົກໄມ້ກົກຫຍັງ ບໍ່ປາຫຍັງປ້າລຸງເອີຍ. ເຫັນປາຢູ່ປ້າລຸງເອີຍ. ຈັກເຂົາເຈົ້າຊິເອີ້ນຫຍັງແດ່ ຮູ້ຈັກແຕ່ອັນແຫຼ້ໆ ດອກບົວ ແລ້ວກະຈັກຫຍັງອີກຢ່າງ ປ້າລຸງເອີຍ ບໍ່ຈັກເນາະ. ປ້າລຸງກໍບໍ່ຮູ້ປານໃດ ບໍ່ໄດ້ສຶກສາ. ຕົ້ນໄມ້ງາມໆ ໂອ້ ກົກໄມ້ກໍສີຂຽວ ບ້ານກໍຫຼັງສີຂຽວເນາະ ທີມງານສີຂຽວ ສົມຊື່ວ່າຫຼັງສີຂຽວປ້າລຸງເອີຍ. ສີຂຽວງາມໆ ໄປໃສກໍຂຽວຮຸ່ງ ມີແຕ່ຄົນຮັກຄົນແພງເນາະ. ອໍ ໂຕ ທາງນີ້ກໍກົກມ່ວງ ກົກ ບັນຍາກາດບ້ານຫຼັງສີຂຽວງາມໆ ສົດຊື່ນ ກົກຄູນ ປະສົມຊື່ວ່າຄູນນີ້ປ້າລຸງເອີຍ ຫຼາຍກະດອກ ຄູນກະດອກຂອງລຸງບອຍປ້າລຸງເອີຍ. ມາຮອດນີ້ກໍຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກແລ້ວປ້າລຸງເອີຍ. ຝາກກົດຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວລຸງບ້ານນາແດ່ເດີ ຊ່ອຍເຊຍຊ່ອຍດັນແດ່ປ້າລຸງເອີຍ. ໄດ້ 800 ແລ້ວ ຍັງອີກແຄ່ 200 ຊັບສະໄຄຣບປ້າລຸງເອີຍ ກັບ 3,000 ກວ່າຊົ່ວໂມງເນາະ.
ชั่วโมงนี่ โอ้ย ยังประมาณ 3,700 พู้น ป้าลุงเอ้ย ตาย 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 3,700 หรือว่า 4,000 ยังประมาณ 4,000 เลยนะ ชั่วโมงยังบ่ทันได้ฮอดไสเลยป้าลุงเอ้ย ก็ซอยเชียร์ซอยดันช่องบ่าวรุ่งบ้านนาแหน่เด้อป้าลุง แล้วก็ช่องบ่าวรุ่งเอง ช่องบ่าวรุ่งป้าลุงเอ้ย สองช่องนี่เป็นของบ่าวรุ่งเองป้าลุงเอ้ย บาดนี้ก็สิมีแม่บ่าวรุ่งปนแหน่แหน่จักหน่อยป้าลุงเอ้ย เพราะว่าเทื่อบ่าวรุ่งกะ เทื่อแม่เพิ่นไปมีบ่อนถ่าย บ่าวรุ่งก็ให้เอาไปถ่าย เทื่อบ่าวรุ่งมีบ่อนถ่าย บ่าวรุ่งก็เอาไปถ่ายคือกันป้าลุงเอ้ย ช่องบ่าวรุ่งกะ หรือว่าช่องบ่าวรุ่งบ้านนาเองป้าลุงเอ้ย ไปแล้ว